สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้อัปเดต เอ่อ เด็กๆนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ส่งกำลังใจให้กำลังใจแป๋วนะคะ อ่าไอตัวนี้ออกมาทำไมลูก สรุปแล้วนะคะก็คือมีตัวเมียห้าตัวแล้วก็ตัวผู้สามตัวจ้า นี่ แป๋วก็อัปเกรดนิดนึงเพราะว่าเอาผ้าออกเลยเพราะว่าเขาร้อนอากาศร้อนเนาะ แล้วทีนี้อัปเกรดอะไรเอ่ยนี่ค่ะ พัดลมค่ะพัดลม พัดลมโซลาร์เซลล์นะคะแป๋วก็ชาร์จแล้วแหละแล้วทีนี้ก็เอาโซลาร์เซลล์ตากแดดแล้วก็เพื่อจะได้แบบช่วยขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะเพราะว่าเขาร้อนเนาะ ไอ้เจ้าตัวนี้ออกมารับลมเลย ไม่กินนมกับเขา นี่ค่ะ แล้วทีนี้ณตอนนี้คือแป๋วก็จะ ทำนี้เลยค่ะ ชั่งน้ำหนักค่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า อ่าตัวไหนน้ำหนักอ่าเพราะว่าไอ้ลูกเขาก็ต้องแปดตัวเนาะแป๋วก็จะเขียนไว้น้ำหนักว่าเขาได้เท่าไหร่ แล้วทีนี้ถ้าเกิดตัวไหนที่แบบว่าน้ำหนักน้อยก็แป๋วก็จะแป๋วก็สั่งมาแล้วค่ะสั่งนมมาแล้วเพื่อจะช่วยแม่ แม่ไลเวอร์นะคะสั่งนมมาแล้วก็มีขวดนมเล็กๆสำหรับอ่า อ่า ให้เด็กๆได้ดูดกินนมเนาะ เผื่อไอ้เจ้าไลเวอร์ ช่วยเขาด้วยแหละเพราะว่าลูกต้องแปดตัว สั่งมาแล้วค่ะสองกระป๋อง ไอ้ตัวนี้นอนปุ้ยเลยแล้วออกมารับลมนะคะตัวนี้ตัวเมียนะคะ <laughs> พ่อใหญ่ชอบมากเลย นี่ค่ะ ตัวผู้สองตัว ตัวผู้สีขาวสองตัวนะคะแล้วก็ไอตัวอีกตัวหนึ่งสงสัยเป็นตัวไอเจ้านี่ เจ้านี้เลยใช่ไหมลูก ไม่ใช่ค่ะ หรือว่าตัวนี้ <laughs> ขอดูหน่อยครับขอดูหน่อยอ่าตัวนี้ค่ะตัวนี้นะคะอันนี้ตัวผู้นะคะตัวนี้ตัวผู้แล้วเจ้าไอ้เจ้าสีขาวสองตัวมีตัวตัวสีขาวตัวหนึ่งตัวเมียแต่ไม่รู้ตัวไหนแล้วแป๋วก็จะจัดการชั่งน้ำหนักค่ะ อืมตอนกลางคืนแป๋วก็ได้จุดกันยุงยากันยุงให้วันนี้ว่าจะต่อไฟอ่า กัน ยุงให้ นี่ค่ะก็เจ้าเลเวอร์ก็นอนได้โอเค เพราะว่า เปิดพัดลมให้ช่วงบ่ายนะคะช่วงบ่ายก็ได้เปิดพัดลมเพราะว่าอากาศมันร้อนมากเลยก็เปิดพัดลม แล้วก็ทำสวนไปด้วย ทำสวนไปด้วยแล้วก็ดูแลเด็กๆไปด้วย อ่าอัปเกรดนิดนึงโอเคค่ะยังไงเดี๋ยวแป๋วก็ทำหน้าที่ อ่า แม่ก่อน <laughs> เนี่ยตัวไหนกินอิ่มก็นอนหลับปุ้ยเลย แป๋วก็พยายามที่จะให้อาหารเขาเยอะๆค่ะก็สั่งอาหารกระป๋องมาแล้วเพื่อจะบำรุงอ่าให้เขามีน้ำนมเยอะๆ จะได้แบบเลี้ยงลูกได้ นอนหลับปุ้ยเลย แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว เดี๋ยวปลุกครับ เดี๋ยวปลุก ปลุกชั่งน้ำหนักนะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวอัปเกรดเรื่อยๆนะคะ สรุปแล้วอันนี้เล็กเกิน อัปเกรดมาใช้อันนี้ <laughs> มันเล็กเกิน ไอ้เจ้า ขนาดไอ้เจ้า ไอ้เจ้าพวกนี้ยังเล็กเกินเลย อ่ะ ซื้อมาก็ นี่ค่ะ เล็กเกิน เกิน เกินมาก อัปเกรดมาใช้ตัวใหญ่เลย <laughs> ตัวใหญ่ก็ ทำงานก็โอเคค่ะ ไม่ ไม่ได้แบบว่า เออ เออ นี่ โอเค โอเคค่ะ อ้าว เป็นไรเนี่ย มา มาสิลูก โอ้ย มา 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 deserve สิ deserve สิ โอเค อ้าว โอเคค่ะ สามสิบ สามร้อยยี่สิบหกกรัม สามร้อยยี่สิบหกกรัม ตัวนี้ตัวอะไร ตัวนี้ตัวเมียนะคะ สีขาวนี่ ก็จะทำไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะจดไว้ สามร้อยยี่สิบหกกรัม อ่า ตัวไหนน้ำหนักแบบว่าถอยลงก็ จะต้องได้เสริมนมอะค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็ชั่งน้ำหนักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็จะมี อ่า นี่ค่ะ เขียนซะแบบว่า ไม่รู้จะเข้าใจตัวเองไหม <laughs> ก็จะมีสองตัวนะคะ ที่แบบน้ำ สองตัว สามตัว อ่า ที่น้ำหนักแบบว่าน่าเป็นห่วงก็คือ สองร้อยแปดสิบ กรัม สองร้อยแปดสิบสอง กรัม แล้วก็ สองร้อยเก้าสิบ กรัม ส่วนตัวอื่นก็ สามร้อย ขึ้นก็โอเค เดี๋ยวแบบก็จะ keep eye on นะคะ ก็เหมือนกับว่าเช็คดูเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าเกิดน้ำหนักเขาลดลงเยอะ เขากินนมไม่ทันเพื่อน ก็จะได้แบบเสริมนมให้ เพราะว่าแป๋วก็มีแล้ว ได้ชงให้เขากิน โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สำหรับ เอฟ ซี พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ถามเข้ามาแล้วก็ เอ่อ แบบ เข้ามาติชมเข้ามา ดูน้องๆนะคะ น้องๆก็ตอนนี้ก็น่ารักทุกตัว เปิดพัดลมให้ โซลาร์เซลล์ก็หมุนเร็วนะ ทำไมถ่ายวิดีโอมันดูเหมือนกับหมุนช้า มันก็หมุนเร็วอยู่นะ นี่ค่ะ ก็เป็นโซลาร์เซลล์นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ แม่ไลเวอร์ก็นอนได้ได้ที่ เพราะว่าพัดลมก็พัด ก็โอเค แดดเริ่มช่วงบ่ายเนาะ ก็คล้ายๆกับว่า มันก็จะมาร้อนตอนช่วงบ่าย แต่ก็โอเค ก็มีพัดลมเคลื่อนที่ให้ แต่ก็จะทำการทำสายไฟเดินสายไฟนะตอนนี้ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ภารกิจเสร็จสิ้นเรียบร้อย ทั้งชั่งน้ำหนักของเด็กๆ แล้วก็ใส่ ต่อไฟ กันยุง ทำเองแต่ชั่วคราวนะคะแค่ชั่วคราวนะบอกก่อนว่าชั่วคราวมันก็เลยเป็นแค่นี้นะ อ่าโอเคเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ ไฟไล่ยุงค่ะ อ่าเด็กๆเขาจะได้แบบว่าแล้วก็แป๋วก็จะจุดจากยุงด้วยเพราะว่ายุงก็ มีเนาะมันไม่ได้อยู่ข้างในเนาะ ก็เลยเป็น ไล่ปะ ไล่เว ไล่เว เด็กๆก็รับปุ้ยปุ้ย โอเคค่ะ ไฟชั่วคราวก็จะประมาณนี้นะคะต่อมา จากอ่า ปลั๊กตรงนู้น นี่ ก็ทำแค่ชั่วคราวเนาะทำ ทำเอานี่ค่ะพ่วงมาจากตรงนู้นเลยพ่วงมา แล้วเวลากลางอ่ากลางวันก็จะเอาออกเพราะว่า ไอ้แบบต้องคุมด้วยเพราะว่ากลัวฝนตกถ้าเกิดฝนตกมามันก็จะเปียกเนาะก็คุมไว้นิดนึงแต่ก็ถือว่าโอเคก็พอชั่วคราวเดี๋ยวพ่อใหญ่ก็มาแล้วให้พ่อใหญ่มาจัดการทำแบบ อันนี้ เจ้าเลเวอร์เหยียบ ฟักทองแป๋ว <laughs> กำลังงาม เหยียบไปเหยียบมา โอเคค่ะนี่แหละค่ะอัปเกรดแล้วก็ให้ดูเนาะ เด็กๆก็อัปเกรดน้ำด้วยน้ำกินของเจ้าไลเวอร์จะได้เย็นๆชื่นใจ ใช่ไหมลูก เด็กๆก็หลับปุ้ย ดีซิว่าจะจำม่ำขนาดไหน กำลังหลับกันเลย ก็มีอยู่ไอ้เจ้าตัว คิดว่า ตัวไหนเนาะที่สองร้อยแค่สองร้อยแปดสิบกรัม ตัวนี้หรือเปล่าไอ้ตัวนี้หรือเปล่าไอ้ตัวนี้หรือเปล่าตัวนี้หรือเปล่าสองร้อยแปดสิบกรัมสองร้อยแปดสิบสองแล้วก็สองร้อยเก้าสิบ ส่วนไอ้เจ้านี่คิดว่าอ้วนกว่าเพื่อนเนี่ย อ้วนกว่าเพื่อนเลยนะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ